เทพเจ้าแห่งกำแพงแสน เป็นฉายานามที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์ขนานนามให้หลวงปู่แผ้วปวโร อายุ 88 พรรษา ที่ 66 พระเกจิชื่อดัง แห่งวัดประชาราษฎร์บำรุง หรือวัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม แม้ว่าหลวงปู่แผ้วไม่มีตำแหน่งปกครองทางสงฆ์ใดๆ ไม่ได้เป็นพระนักเทศน์ ไม่ใช่พระที่เลืองนาม แต่มากด้วยบารมี เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวกำแพงแสน คำพูดตรงๆง่ายๆของท่าน ก็ได้แทรกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเสมอ เป็นการเตือนสติในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อพัฒนาจิตใจของพุทธศาสนิกชนให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่างไรก็ตาม ในช่วงกระแสจตุคามรามเทพของเมือง พื้นที่ริมสองข้างถนน เต็มไปด้วยป้ายโฆษณาจัดสร้างของวัดและสำนักต่างๆ และภาพของหลวงปู่แผ้วปวโร มักปรากฏอยู่ในป้ายโฆษณาวัตถุมงคล โดยเฉพาะป้ายโฆษณาในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง จนมีคำกล่าวว่า วัตถุมงคลรุ่นใด หรือวัดใด สร้างแล้วไม่นิมนต์หลวงปู่แผ้วไปนั่งปรก แล้วจะได้รับความนิยมน้อยกว่ารุ่นที่หลวงปู่แผ้วไปนั่งปรก ด้วยวัยที่ล่วงเลยถึง 88 ปี และบวชมานานถึง 68 พรรษา ประกอบกับสุขภาพที่ทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่หลวงปู่ยังรับกิจนิมนต์นั่งปรกปลุกเสกวัตถุมงคลอยู่ จากเดิมที่เคยนั่งปรกเป็นชั่วโมงชั่วโมง ปัจจุบันนี้หลวงปู่จะนั่งปรกได้อย่างเก่ง ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง จึงมีคำถามคาใจผู้เช่าวัตถุมงคลไม่น้อยว่า นั่งปรกไม่กี่นาที หรือจะเข้มขลังเท่ากับนั่งปรกเป็นชั่วโมง ทั้งนี้หลวงปู่แผ้วได้พูดไว้อย่างน่าคิดว่า เหตุที่เขานิมนต์ไปนั่งปรก เพราะคนเชื่อว่าเราไปนั่งปรกแล้ว วัตถุมงคลจะเข้มขลัง ปีหน้าจะรับกิจนิมนต์ใกล้ๆวัดเท่านั้น เพราะสุขภาพไม่ดี ความขลังของวัตถุมงคลไม่ได้อยู่ที่ว่านั่งปรกนานหรือไม่นาน หากอยู่ที่จิตของพระรูปนั้นๆว่ามีจิตนิ่งเป็นสมาธิมากน้อยเพียงใด บางรูปนั่งเป็นชั่วโมงแต่จิตไม่นิ่ง วัตถุมงคลก็ไม่เข้มขลัง หลวงปู่แผ้วเคยบอกไว้ว่า คาถาที่ใช้บริกรรมระหว่างนั่งปลกวัตถุมงคลเป็นคาถาของหลวงพ่อวาง อดีตเจ้าอาวาสวัดกำแพงแสน ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกอีกทอด ในช่วงที่หลวงปู่วางเป็นเจ้าอาวาสนั้น ท่านเก่งเรื่องหมอยา วัตถุมงคลของท่านก็เข้มขลังเป็นที่นิยม ทั้งนี้ได้ศึกษาอยู่กับท่านจนกระทั่งมรณภาพ เมื่อได้รับกิจนิมนต์นั่งปลก จึงนำวิชาของหลวงพ่อวางใช้ร่วมกับวิชาวิปัสสนากรรมฐาน ที่ได้เรียนมาจากวัดมหาธาตุสนามหลวง ในคาถาบริกรรมเพื่อให้เกิดความเข้มขลังนั้น หลวงปู่แผ้วบอกว่า มีบทเดียว แต่สร้อยของคาถามีหลายแบบ เช่น อาจจะบริกรรมว่า พุทธังหลีก ธัมมังหลีก สังฆังหลีก บ้างก็บริกรรมว่า พุทธังแหวก ธัมมังแหวก สังฆังแหวก หรืออาจจะบริกรรมว่า พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด คาถาเหล่านี้ พระรุ่นใหม่ๆ ที่มานั่งปกปลุกเสกวัตถุมงคล มักจะมาสอบถามเป็นประจำ โดยได้บอกไปทุกครั้ง และพระบางรูปมีการไปแปลงเป็น พุทธังรอด ธัมมังรอด สังฆังรอด หรือพุทธังปลอดภัย ธัมมังปลอดภัย สังฆังปลอดภัย ซึ่งสรุปแล้วคาถาเหล่านี้คือ คุณพระรัตนตรัยนั่นเอง สำหรับพระและฆราวาสที่สนใจศึกษาเรื่องคาถานั้น หลวงปู่แผ้วแนะนำว่าตำราคาถาของวัดและสำนักต่างๆ ในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เป็นของเดิมที่สืบทอดจากครูบาอาจารย์ในอดีต หลายคนท่องคาถาถูกต้องตามอักขระชัดเจน แต่เหนือสิ่งอื่นใด จิตต้องนิ่งเป็นสมาธิคาถาจึงจะมีความเข้มขลัง ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาส ถ้าจิตนิ่งเป็นสมาธิ บริกรรมคาถาบทใดก็เข้มขลัง ที่ขาดไม่ได้คือ ต้องตั้งอยู่ในศีลมั่นอยู่ในธรรม ทั้งนี้หลวงปู่แผ้วมักจะสอนลูกศิษย์เสมอเสมอว่า เกิดมาเป็นมนุษย์จงทำความดีให้ถึงที่สุด ทำความดีให้สุดกำลังนั่นเอง เมื่อถึงวัยทำงานแล้วปล่อยเวลาให้ผ่านไป ไม่ยอมทำงานให้เป็นมรรคผล ปล่อยใจให้เป็นไปตามอารมณ์ก็ไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ชีวิตก็จะลวนเล ไม่เป็นแก่นสาร เมื่อถึงคราวชรา มีมาถึงก็ไม่มีทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงตัว ก็จะอดอยาก จะพึ่งลูกหลานก็ไม่ให้พึ่ง ตัวเองก็จะถึงความเสื่อมทั้งกายและทรัพย์สิน ตายเป็นคนอนาถาหาที่พึ่งไม่ได้ ฉะนั้นก่อนจะถึงวัยชราควรขยันทำมาหากิน หาสมบัติเป็นหลักฐานเอาไว้สำหรับเลี้ยงดูตัวเองและลูกหลาน ความทุกข์จะได้ไม่เบียดเบียนด้วยยามชรา แผ้วบุญยวัฒน์เป็นชื่อและนามสกุลเดิมของหลวงปู่แผ้ว เกิดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2466 ตรงกับวันพุธ แรม 14 ค่ำ เดือน 11 ปีกุล ณ หมู่บ้านหลักเมตร ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม บิดาชื่อว่าพาน มารดาชื่อว่าจุ้ย จบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 3 จากโรงเรียนวัดหนองม่วง ตำบลเตาอิฐ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี หลวงปู่แผ้วจำพรรษาอยู่หลายวัด เริ่มจากวัดหนองม่วง อำเภอบางแพ จากนั้นย้ายมาอยู่อีกหลายวัดในอำเภอกำแพงแสน คือวัดปากไม้ลาย วัดสว่างชาติบำรุง และวัดกำแพงแสน อย่างไรก็ตาม เมื่อหลวงปู่แผ้วไปจำพรรษา ณ วัดใด ท่านมักจะไปช่วยสร้างศาสนสถานวัดนั้นๆให้แล้วเสร็จ ที่วัดรางหมันก็เช่นกัน หลวงปู่แผ้วมาจำพรรษาเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2553 โดยมีวัตถุประสงค์คือ เป็นประธานก่อสร้างอุโบสถ เพื่อฉลองศรัทธาของประชาชนใกล้เคียงที่มาร่วมทำบุญบำรุงรักษาวัด และเพื่อรักษาอาการอาพาธด้วยโรคเบาหวานและโรคชรา มีข้อถกเถียงในวงการผู้นิยมพระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่ไม่มีวันจบสิ้น ของดีไม่ต้องลอง หรือของดีต้องลองได้ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ภาพข่าวการลองของออกมาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งในยุคเทคโนโลยีการสื่อสารทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ทำให้ปัจจุบันมีคลิปวิดีโอการลองของ เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะการลองของด้วยการใช้ปืนยิงไปที่พระเครื่อง หรือวัตถุมงคลชิ้นนั้น และเหตุผลยอดฮิตของการลองของคือ ความอยากรู้และอยากทดสอบพุทธคุณเพื่อความมั่นใจหากนำไปใช้ ในบรรดานักลองของนักทดสอบพุทธคุณของพระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่เลื่องชื่อ ของจังหวัดนครปฐม ต้องยกให้ดาบตำรวจสุธี ตำแหน่งผู้บังคับหมู่อำนวยการตำรวจภูธรภาค 7 ซึ่งที่ผ่านมาเขาได้นำพระเครื่องเครื่องรางของขลังของพระเกจิอาจารย์วัดและสำนักต่างๆมาทดสอบนับจำนวนไม่ถ้วน แต่เมื่อมาทดสอบพระเครื่องของหลวงปู่แผ้ว พระเกจิชื่อดังวัดประชาราษฎร์บำรุงหรือวัดรางหมันที่ได้รับการกล่าวขานนามว่าเทพเจ้าเมืองกำแพงแสน ชีวิตของดาบทีภาค 7เกือบมีอันเป็นไป หากไม่ได้เข้าไปขอขมาหลวงปู่แผ้ว อย่าว่าแต่ตำรวจในนครปฐมเลยตำรวจทั้งภาค 7พระที่แขวนในคออย่างน้อยต้องมีพระหลวงปู่แผ้วหนึ่งองค์ ทั้งรุ่นที่วัดรางหมันหรือรุ่นอื่นๆที่หลวงปู่แผ้วเคยไปนั่งปลกปลุกเสก เพราะเชื่อว่าพุทธคุณด้านมหาอุดของหลวงปู่แผ้วเป็นที่ล่ำลือ มีคดีหลายคดีที่สน.เมืองนครปฐม ผู้ร้ายหลายคนที่ถูกตำรวจยิงแล้วไม่เป็นอะไร และในจำนวนนี้มีอยู่หนึ่งคดี ที่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความว่า ถูกยิงแต่ยิงไม่ออก สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันของทุกคดีคือ มีพระหลวงปู่แผ้วเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ นี่คือคำยืนยันของดาบทีภาค 7พร้อมกันนี้ดาบทีภาค 7ยังบอกด้วยว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยเชื่อว่า พระหลวงปู่แผ้วจะมีพุทธคุณเป็นพระเหนียว เป็นพระมหาอุดตามกิตติศัพท์และคำล่ำลือจึงหาพระของหลวงปู่แผ้วจากวัดและสำนักต่างๆที่นิมนต์หลวงปู่แผ้วไปปลุกเสกมาทดสอบ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าพระหลวงปู่แผ้วมีพุทธคุณสมคำล่ำลือจริงๆจากนั้นจึงนำเงินที่เก็บไว้มาเช่าซื้อพระหลวงปู่แผ้ว ซื้อไปซื้อมากลายเป็นว่าใช้เงินไปกว่า1 ล้านบาท ในระยะแรกคนก็หัวเราะเยาะว่า เล่นพระเก่าอยู่ดีๆทำไมไปเล่นพระใหม่ และไม่น่าเชื่อว่าหลังจากเก็บพระหลวงปู่แผ้วอยู่ไม่นานพระของหลวงปู่แผ้วก็ช่วยให้มีเงินมากขึ้นกว่าเดิมเกือบ10 เท่า ทั้งนี้เคยปล่อยให้เช่าพระหลวงปู่แผ้วรุ่นแรกเนื้อเงิน ในราคาหลักแสนบาท สำหรับผลของการลองพระหลวงปู่แผ้วนั้น ดาบทีภาค 7บอกว่า ตั้งแต่เริ่มลองพระหลวงปู่แผ้วมา ชีวิตที่เคยเป็นปกติสุข มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ครอบครัวไม่มีความเป็นสุข ทะเลาะกับลูกเมียอย่างไม่มีเหตุผล ต้องออกไปนอนนอกบ้านเป็นเวลาหลายเดือน จึงมีความคิดว่าต้องเอาเพื่อนๆคอเดียวกันที่ชอบลองของ ไปขอขมาหลวงปู่แผ้ว ทางด้านดาบตำรวจอุดม ผู้บังคับหมู่งานปราบปรามบอกว่า โดยส่วนตัวแล้วเป็นอีกผู้หนึ่งที่ชอบลองของเช่นเดียวกับดาบที หลายครั้งที่ลงพื้นที่ปราบปรามผู้ร้าย หากต้องใช้ปืนยิงต่อสู้กับคนร้าย ส่วนใหญ่ปืนที่จะใช้จะยิงไม่ออก สืบไปสืบมาพบว่าผู้ร้ายส่วนใหญ่แขวนพระหลวงปู่แผ้ว จึงไปหาพระเครื่องและวัตถุมงคลของท่านมาทดสอบ อย่างไรก็ตาม จากการนำพระของหลวงปู่แผ้วไปลองหลายสิบครั้ง สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองคือ เช้าวันหนึ่ง ความดันขึ้นสูงไปที่ 240 เรียกว่าเกือบเป็นอัมพฤกษ์เลยทีเดียว ทั้งๆที่เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลังจากมากราบขอขมาหลวงปู่แผ้ว อาการต่างๆก็หายเป็นปกติ จึงตั้งจิตอธิษฐานกับท่านว่า นับแต่นี้เป็นต้นไปจะไม่ทดสอบพระเครื่องของหลวงปู่แผ้วอีก ในวันที่ไปขอขมาหลวงปู่แผ้วนั้น ไม่น่าเชื่อเลยว่า ขณะที่ก้มกราบหลวงปู่แผ้วนั้น ท่านทักออกมาว่า ลองของกูพอหรือยัง จากนั้นก็เล่าความจริงให้หลวงปู่ฟัง พร้อมกับขอขมา และให้หลวงปู่รดน้ำมนต์ให้ จากนั้นเป็นต้นมาไม่มีความคิดที่จะลองพระหลวงปู่อีกเลย แม้วันนี้จะมีคนเอาเงินล้านมาวางก็ไม่กล้าลอง เพราะหากลองอีก ต่อไปชีวิตอาจจะมีอันเป็นไป